สำหรับคนที่บอกเพื่อไทยจะสูญพันธุ์ก็จงมาดูประวัติศาสตร์ครับ 2544 248 ที่นั่ง 11.6 ล้านเสียง 2548 377 ที่นั่ง 18.9 ล้านเสียง 2549 460 ที่นั่ง 16.4 ล้านเสียง หลังจากนั้นก็ถูกยุบพรรคเพราะรัฐประหารนั่นเอง จึงเกิดพรรคใหม่ที่เรียกว่าพลังประชาชน มีการเลือกตั้งปีพ.ศ. 2550 ได้ 233 ที่นั่ง 26.2 ล้านเสียง หลังจากนั้นพรรคพลังประชาชนก็ถูกยุบพรรค จึงเกิดพรรคใหม่ขึ้นมาเรียกว่าพรรคเพื่อไทย ปีพ.ศ. 2554 265 ที่นั่งได้ 15.7 ล้านเสียง แล้วก็มีการเลือกตั้งในปีพ.ศ. 2557 แต่เป็นโมฆะหลังจากนั้นก็ถูกรัฐประหาร แล้วก็หลังจากนั้นนะครับก็มีการเลือกตั้งในปีพ.ศ. 2562 ครับ แต่ในครั้งนั้นมีการยุบไทยรักษาชาติจึงเทคะแนนให้กับอนาคตใหม่ ส่วนเพื่อไทยได้ 136 ที่นั่ง 7.8 ล้านเสียงครับ หลังจากนั้นในปีพ.ศ. 2566 ได้ 141 ที่นั่ง 10.9 ล้านเสียงนั่นเองครับ และนี่ก็คือจุดอ่อนของเพื่อไทยครับ การเทคะแนนของไทยรักษาชาติให้กับอนาคตใหม่ นั่นคือบ่อเหตุแห่งความหายนะ คือเราใช้คำว่าผลักพี่ผลักน้อง และความกำกวมก็เกิดขึ้นตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา เลือกพี่เลือกน้องได้หมดครับ นี่แหละครับทำให้หมาป่าเข้ามา หลอกเราใช้งาน แต่ต่อจากนี้ไปคงไม่มีพี่น้องและหมาป่าก็จะหลอกเราไม่ได้อีกต่อไปแล้วครับ